อน รสชาติเหมือนน้ำฝนข้ามปี น้ำดื่มของคนลพบุรี รวบแล้วมือสังหารหนุ่มขนส่ง 14 นัด เหตุทะเลาะเรื่องขับรถปาดหน้าตั้งแต่ปลายปี เจอรถจำได้ ตามกระหน่ำยิงจนดับ จากเหตุการณ์สุดโหดเหี้ยม มือปืนประกบกระหน่ำยิงนายอัครเดชหรือเอกศรีสะอาด อายุ 52 ปี อยู่บ้านเลขที่ 150/21 หมู่ที่ 4 ตำบลกกโก อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี หนุ่มขนส่งกระสุนฝังตัวทั้ง 14 นัด จนดับคารถคู่ชีพ เหตุเกิดที่ถนนสายเอราวัณเขาหนีบ หมู่ที่ 8 ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เมื่อเวลา 20:30 น.ของวันที่ 13 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยภรรยายังคาใจ เพราะสามีไม่เคยมีปัญหากับใคร ขณะที่พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรภาค 1ได้เดินทางมายังสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี เพื่อร่วมประชุมติดตามคดีดังกล่าว พร้อมมุ่งประเด็นการสังหารเหี้ยมโหดครั้งนี้ ซึ่งแนวทางในการสอบสวนได้สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปแล้วจำนวน 5 คน ประกอบกับตรวจดูวัตถุพยานต่างๆ รวมถึงกล้องวงจรปิดตามเส้นทางในจุดเกิดเหตุ และเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี ซึ่งขณะนี้ได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้ว ล่าสุดแหล่งข่าวได้เผยว่าเมื่อช่วงสายของวันที่ 20 มีนาคม 2566 เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีได้จับกุมนายประยุทธ์ชัยอิน อายุ 58 ปี อยู่บ้านเลขที่ 138/2013 หมู่ 3 ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ตามหมายจับจ 38/2566 มือสังหารที่ยิงนายอัครเดชหรือเอกศรีสะอาดอายุ 52 ปี หนุ่มขนส่งถึง 14 นัด โดยผู้ต้องหาเป็นทหารหน่วยหนึ่งในตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งมีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนเป็นอย่างดี พร้อมนำตัวสอบสวนอย่างเคร่งครัด ภายในห้องสอบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ถึงปมสาเหตุของการสังหารในครั้งนี้ ต่อมาเมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 20 มีนาคม 2566 พลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกปรารถนาแผ่นผา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี พนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ของคดี และเจ้าหน้าที่ชุดคอมมานโด พร้อมอาวุธครบมือได้ควบคุมตัวผู้ต้องหารายนี้ไปตามเส้นทางเอราวัณน้ำจั้นตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เพื่อเข้าไปตรวจค้นอาวุธปืนของกลาง ที่ใช้สังหารในบ้านพักค่ายทหารแห่งหนึ่ง ที่คนร้ายรายนี้รับราชการและพักอาศัยอยู่ เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้ ทั้งนี้ภายหลังจากการเข้าตรวจค้นภายในค่ายทหารกว่าครึ่งชั่วโมง ชุดเจ้าหน้าที่ได้เดินทางออกมา โดยมีการตรวจยึดจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นคลิกสีแดงดำหมายเลขทะเบียน 1 กไก่พสำเภา-1592 ลพบุรี ที่ใช้เป็นพาหนะก่อเหตุออกมาด้วย จากนั้นได้ควบคุมตัวเดินทางไปตรวจค้นหาหลักฐานที่น่าจะเชื่อมโยงกับการสังหารที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นของภรรยาผู้ต้องหารายนี้ จากนั้นได้พาตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบรับคำสารภาพที่จุดเกิดเหตุ ถนนสายเอราวัณเขาหนีบหมู่ที่ 8 ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ท่ามกลางประชาชนมุงดูจำนวนหนึ่ง ต่อมาได้นำตัวกลับไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี เพื่อทำแผนขณะที่นายประยุทธ์กระหน่ำยิงนายอัครเดชที่จุดจอดรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าดัดแปลงเป็นรถตู้ทึบสีบรอนซ์เทา หมายเลขทะเบียนบใบไม้รอเรือ-1695 ลพบุรี รถคู่ชีพที่นายอัครเดชหรือเอกศรีสะอาดอายุ 52 ปี ถูกยิงจนเสียชีวิตคารถที่หน้าบริเวณสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี โดยนายประยุทธ์ยังได้จุดธูปขอขมาผู้ตายอีกด้วย ทั้งนี้จากการสอบสวนนายประยุทธ์ให้การรับคำสารภาพว่าตนเองเคยมีเรื่องทะเลาะกับผู้ตายอย่างรุนแรงจากอุบัติเหตุเรื่องทั้งสองฝ่ายชนกัน จนภรรยาตนเองได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดบริเวณปั๊มปตท.สี่แยกนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีตั้งแต่ปลายปี
พี่มีอะไรจะพูดสักหน่อยไหมครับ อยากจะขอโทษ ญาติคนตายไหมครับ
2565 ทำให้ตนเองเจ็บใจมาก กระทั่งในวันเกิดเหตุ ตนเองเห็นผู้ตายขับรถไปส่งพัสดุให้กับลูกค้าในหมู่บ้านลลิสาเนเชอรันโฮมตำบลนิคมสร้างตนเอง ตนเองจึงจำได้ จึงขับรถจักรยานยนต์ติดตามไป ขณะถึงเส้นทางถนนสายเอราวัณเขาหนีบหมู่ที่ 8 ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ผู้ตายจอดรถเพื่อส่งของให้กับลูกค้า ตนเองจึงจอดรถจักรยานยนต์ด้านหลังรถกระบะ จากนั้นได้เดินไปที่ด้านตรงคนขับ แล้วใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิง จนกระสุนหมดลำกล้อง ก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่รถจักรยานยนต์ แล้วขี่หลบหนีไปตามเส้นทางนิคมโคกตูม แล้วหลบซ่อนตัว กระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมที่บ้านพักดังกล่าวครับ